บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดี เปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดี มีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่อนเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุข
ฝ่ายประชาธิปไตย ที่เขาใช้สื่อใช้อะไรอยู่ในมือเยอะใช้เงินเยอะสามารถจะโน้มน้าวคนไทยให้หลงไหลตามไป
เรื่อยมา
ขั้นตอนที่3คือการยึดอำนาจรัฐ ก็โดยการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่14พฤษภาเนี่ย ถ้าเขาชนะถ้าฝ่ายประชาธิปไตยชนะการเลือกตั้งก็คือไทยได้สูญเสียเอกราชให้กับต่างชาติไปแล้ว โดยฝีมือของคนไทยเองที่ไปกากบาทเลือกตั้งนักการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย เข้าไปมีอำนาจเมื่อเขายึดอำนาจแล้ว ก็จะถึงขั้นตอนที่4ซึ่งขั้นตอนนี้อันตรายอย่างยิ่งเลย มองผิวเผินดูดี คือเขาจะยึดอำนาจทหาร นักการเมืองที่เป็นภัยคุกคามต่อความอยู่รอดของชาติจะยึดอำนาจทหารโดยการคุมอำนาจการแต่งตั้งโยกย้ายแม่ทัพนายกอง และผู้ที่จะคุมกำลังรบของชาติ ซึ่งรัฐบาลโดมินีครั้งก่อนเคยพยายามทำมาแล้วแต่ทำไม่สำเร็จเพราะว่าทหารไม่ยอม แล้วบอกว่าทุกอย่างต้องผ่านสภากลาโหม มาเลือกตั้งครั้งนี้ พรรคก้าวไกลก็ได้ประกาศนโยบายแล้ว ว่าจะยกเลิกสภากลาโหม และจะเอากองทัพมาอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนให้ได้ อันนี้คือการทำลายขีดความสามารถของทหารในการยึดอำนาจยึดเอกราชของไทยกลับคืนมาให้คนไทย เห็นยัง ทหารคือคนสุดท้ายที่จะยึดอำนาจที่ฝรั่งยึดไปแล้วอำนาจรัฐเนี่ยที่ฝรั่งยึดไปแล้วเนี่ยกลับคืนมาให้คนไทยได้ เพราะนั้นท่านมองทหารในมุมมองใหม่นะครับ เขาไม่ใช่เผด็จการบ้าอำนาจ เขาคือผู้กู้ชาติยึดอำนาจของรัฐกลับคืนมาให้คนไทย ตรงนี้สำคัญ อีกอันหนึ่งที่เขาจะอาจจะทำหลังจากที่เขาได้อำนาจทหารแล้ว หรือเมื่อเขาไม่สามารถจะได้อำนาจทหาร เขาก็สามารถจะคานอำนาจทหารในการปฏิวัติด้วยการที่รัฐบาลโนมินีของต่างชาติอนุมัติให้ทหารต่างชาติเข้ามาประจำการอยู่ในไทย หรือใช้ไทยเป็นฐานทัพ เพราะนั้นขั้นนี้ทำไม่ได้เด็ดขาดนะครับ พี่น้องไทย อย่ายอมให้รัฐบาลไหน อนุมัติให้ต่างชาติใช้ไทยเป็นฐานทัพเป็นอากาศอนุมัติวันไหน วันนั้นคือวันสิ้นชาติเลย วันเริ่มต้นของวันสิ้นชาติเลย ขั้นสุดท้ายคือการแบ่งแยกหรือยึดดินแดนด้วยการแก้รัฐธรรมนูญ อันนี้เขาทำมาแล้วกับสิกขิม สมาชิกสมัชชาของสิกขิม คือสมาชิกสภาของสิกขิมนะอภิปรายและลงมติรับรองร่างรัฐธรรมนูญด้วยเสียงเอกฉันท์โดยเอาสิกขิมไปรวมชาติกับมหาอำนาจ ทุกอย่างทำอย่างรวดเร็วภายใต้กระบอกปืนของต่างชาติทำอย่างรวดเร็ว และเสร็จสิ้นตั้งแต่เริ่มประชุมจนจบใช้เวลาเพียง 16 นาที ท่านไม่มีเวลาที่จะกู้ชาตินะครับ ไม่มีเวลาแม้จะทำอะไรทั้งสิ้นเลย 16 นาทีเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นยังเพราะฉะนั้น วันที่ 14 พฤษภาถ้าท่านไปกากบาทเลือกฝ่ายประชาธิปไตยเท่ากับท่านยกเอกราชของไทยให้เขาฝรั่งเข้าไป มันก็เหลืออีก2ขั้นตอนเท่านั้นเอง ที่ ทุกคนในประเทศไทยจะไม่มีชาติ ไม่มีแผ่นดินอยู่อาศัยและทำกินอีกต่อไป สำหรับตอนต่อไปจะได้กล่าวถึงสงครามรูปแบบใหม่ที่ไทยเผชิญอยู่นี่ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร และไทยมีทางรอดอย่างไรบ้าง
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่ อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระเลิกประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย